หนีห่าวเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ว้าวุ่นแล้วเพื่อนๆ ลำบากของจริงลำบากของแท้เลยเพื่อนๆ live stream ผ่าน TikTok Studio ไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ กดเท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทีนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ให้ทางสังกัดกับส่งยื่นเรื่องคำขอ TikTok ไปแล้วนะเพื่อนๆว่าจะต้องทำยังไงนะเพื่อนๆ ก็ต้องรอต่อไปนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อาจจะ stream แบบเปิดกล้องเฉยๆ แล้วก็อาจจะ stream แบบการแชร์หน้าจอก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเพื่อนๆว่าเราจะทำยังไง แต่ตอนเนี้ยเราลำบากใจจริงๆเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แล้วก็ติดคำว่าเพื่อนๆด้วย ตอนเนี้ยติดงอมแงมเลยเพื่อนๆ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพื่อนๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงขึ้นไลฟ์ใน TikTok Studio ไม่ได้นะเพื่อนๆ ก็ต้องรอแก้ไขกันต่อไปนะเพื่อนๆ จนเราคิดว่า หรือว่าจะมาถึงทางตันของเราแล้วจริงๆเพื่อนๆ มันรู้สึกกระวนกระวายใจลำบากจิตใจไปหมดเลยเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อ๋อ อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะเพื่อนๆ เผื่อเราอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องไปดูในช่อง YouTube นะเพื่อนๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า TikTok เราจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ อ๋อ มีเพจด้วยนะเพื่อนๆ ไปติดตามเอาไว้ได้นะเพื่อนๆ ก็ฝากด้วยนะเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้เราก็อาจจะมาพูดแค่นี้แหละเพื่อนๆ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจอะไรประมาณนี้ให้เราหน่อยนะเพื่อนๆ เราก็อาจจะพูดยาวไปหน่อยแต่ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาดูเราเข้ามาให้กำลังใจนะบ๊ายบายเพื่อนๆ